เป็นบอลคลิปนี่เบิ้งไทยบึงละหานท่านผู้ชม บึงละหาน วิวบึงละหาน โอ้น บ้านหนองบัวบาน ทางประปาว่าท่านผู้ชม เป็นทางประปาว่าพุ่น แทงน้ำประปา ในหนองบัวบานตำบลหนองบัวบาน ในตำบลหนองบานเฮ็ดหญ้าแสงขึ้นเต็มทุ่งแล้วหนองบัวบานท่านผู้ชมเนี่ยตำบลหนองบัวบาน แทงน้ำ นี่บ้านโนนหัวสร้าง นี่ไปนี่โนนหัวสร้างท่านผู้ชมนี่ นี่โนนหัวสร้างนะนี่ เป็นดอกบัวแดงที่นี่บ้านละหาร พี่บ้านละหารท่านผู้ชม พี่ตำบลละหารทั้งพี่ เสาไอ้พุ่นตำบลหนองบัวใหญ่ ตำบลหนองบัวใหญ่พุ่นอำเภอจักรจุรัสบ้านกอกตำบลบ้านกอก นี่บ้านหนองบัวใหญ่ท่านผู้ชมมีเสาโทรศัพท์นี่ มันพุ่น นี่ตำบลหนองบัวบานทั้งพี่นี่โนนหัวสร้าง แท่งประปาหนองบัวบานเสาโทรศัพท์พุ่นเห็นทั้งนั้น อันนี้ภาพมุมกว้างท่านผู้ชม ภาพมุมกว้างเห็นเบิดอ่ะในคลิปนี้ว่าพาท่านผู้ชมได้เบิ่ง ภาพบึงละหาน ฟังตำบลละหานท่านผู้ชม ทางบ่มีปลาบ่มีสนมทางนี้แปลนเอิดเตือนเลยเพิ่น น้ำพัดไปพุ่นน้ำพัดไปทั้งพี่ได้นี่ท่านผู้ชม